ฤดูการปลูกผักกาดกิมจิมาแล้ว ของเราก็ได้ปลูกไว้ร้อยกว่าต้นนะครับ นู่นครับ กำลังแตกใบงามเลยครับ มีผักกาดกิมจิก็ต้องมี มีหัวบูด้วยนะครับ เอาไว้ คัดชี่กันเอาไว้ทำรวมกัน นี่ครับกำลังเกิดเป็นต้นมองเห็นไหมเนี่ย โอ้แดดมัน แรงครับ นี่ครับ กำลังเกิดเลยครับ นี่ได้ประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วครับขึ้นต้นแล้วครับ พวกผักสลัดก็กินเริ่ม จะหมดแล้วครับนี่ นี่สลัดนี่มีความขมนิดหน่อย ตอนนี้อร่อยดีกรอบดีนะครับ ส่วนมะเขือเปราะเจ้าพระยาของเราก็ยังให้ผลผลิตอยู่นะครับนี่ครับ มะเขือเปราะเจ้าพระยา ยังให้ผลผลิตอยู่ เช่นเดียวกันกับพวกกระเพรา นี่ครับกระเพราก็ยังให้ผลผลิตอยู่แต่วันนี้อากาศเริ่มหนาวมากนะครับ เมื่อเช้ามาดู สิบเก้าองศาเอง เมื่อเช้านี้เมื่อคืนนี้สงสัยจะน้อยกว่านี้นะประมาณสิบเจ็ดน่าจะสิบเจ็ด สิบหก นี่สลัดนะครับ เรดโอ๊คครับ อ่าพอได้เด็ด กินอยู่นะครับ ตะไคร้ของเรา โอ้กอเดียวนี้ก็กินไม่หวาดไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวหนาวนี้ต้องหั่นใส่ตู้เย็นไว้ นู่นอันนี้พุ่มมะเขือของเรามะเขือเจ้าพระยา ลูกยังโอเคอยู่นะครับ สิ้นเดือนนี้ไปแล้วก็คงจะแกนแล้วครับหนาว <laughs> ไม่โตทีนี้ ลูกจะแกนเลยครับ สุดท้ายก็เหี่ยวแล้วก็ ตายไปในที่สุดพอเจอความหนาว นี่ กะเพรา อันนี้แมงลักครับ นี่โหระพา มันกับกะเพรา แมงลักมันกับโหระพา ต้องมีครับผักสวนครัว นี่สะระแหน่ของเราตอนนั้นมันโตขึ้นสูงผมก็ตัดออก แล้วให้มันแตกใหม่นี่ครับเขียวเต็มนะครับกำลังขึ้น รดน้ำมันกำลังขึ้นใหม่ครับ จะได้กินยอดใหม่ๆนะครับ นู่นแปลงสลัดของเราอีกแปลง สลัดทำไว้เอ้ยไม่ใช่ ผักกาดกิมจิ ร้อยกว่าต้นนี้ทำไว้สามแปลง ส่วนสลัดแปลงนี้ก็กินจน รู้สึก จะหมดอายุไข่แล้ว เริ่มยืดยาวแล้วครับออกดอกแล้ว แต่ก็ยังลิใบกินได้อยู่ นี่สลัดอันนี้ green oak red oak ยังพอได้อยู่ครับ ส่วนแกนิบนี่ แกนิบนี่ก็ เริ่มจะหมดอายุแล้วครับพอเขารู้ว่าเขาจะหมดอายุไขเขาก็ให้ดอกเลยครับ ไว้สืบพันธุ์ต่อครับ ไว้ร่วงโรยแล้วก็เกิดมาเป็นต้น ในฤดูกาลต่อไปถึงจะหนาวแต่ว่าพอร้อนขึ้นมามันก็ แตก ขึ้น เม็ดเมล็ดแตกขึ้นต้นใหม่ขึ้นมานี่พริก อันนี้พริก แดงจินดามีอยู่สามต้น สี่ต้นต้นนั้นมัน ตายไป แล้วก็นี่จะเป็นพริกเผ็ดของเกาหลี อืมเผ็ดเหมือนกันครับเนี่ย นี่ลิแต่งใบไว้ไว้กินก่อนหนาวเนี่ย น่าจะ เดือนหน้าก็เริ่มเรียบร้อยแล้ว ตุลาคม ส่วนอันนี้พริกไม่เผ็ด เหลือไว้สองต้นก็พอได้มันมีอย่างละสิบต้นแต่ว่าเหลือไว้แค่นี้พอทำแปลงปลูกหัวบูไปนะครับ ครับวันนี้ก็มาอัปเดตสวนของเรานะครับ ที่เราจะปลูกไว้แล้วเดี๋ยวพอได้ผล เอ่อของผักกาดกิมจิมันเริ่มโตหัวบูแล้วผมจะมาทำกิมจิให้ดูกันนะครับ